ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรพิสมัยแสงหิรัญ และกัลยาณมิตรมโนทิพย์จักรวาลธรรม เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเซ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งใจรับพรพระกันนะ แล้วเราก็ระลึกถึงบุญที่เราได้ทำในวันนี้ บุญที่เราได้เจริญสมาธิภาวนานำใจกลับคืนเข้าสู่ศูนย์กลางกาย บุญที่เราได้ตั้งใจถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน เป็นบุญใสๆที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายของพวกเรากันทุกคน รวมกันเป็นดวงบุญใส บริสุทธิ์ ดวงบุญดวงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทั้งมวล เพราะฉะนั้นเราตั้งใจนำใจจดเข้าสู่ศูนย์กลางกายจดเข้าสู่กลางดวงบุญ ให้ตั้งความปรารถนาเริ่มต้นจากการ สำนึกในกตัญญูกตเวทีที่มีต่อคุณครูไม่ใหญ่ครูของเรา นึกถึงบุญที่เราได้ทำ แล้วก็น้อมถวายด้วยใจกตัญญูบูชาต่อท่าน ให้ท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย แล้วเราก็ระลึกถึงบุญของเราที่เราได้ทำจดใจนิ่งกลางดวงบุญ ตั้งความปรารถนาให้ทุกคนในครอบครัวของเรา มีแต่ความสุขและความเจริญในชีวิต ปฏิบัติธรรมก็ขอให้ได้เข้าถึงธรรม รวมทั้งตัวเราด้วย ปฏิบัติธรรมก็ขอให้ได้เข้าถึงธรรม ทำธุรกิจการงานสิ่งใดตั้งโครงการสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ขอให้เป็นความสำเร็จเกิดขึ้นในทุกการงาน ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมกันนะจ๊ะจดใจนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค
วินาศ
สตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีกายุโกภวสาภิ
ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค
วินาศ
สตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีกายุโกภวสาภิ
ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสตุมา
เต
ภวัตวันตรายโย สุขี
ที
กายุโกภวะอภิวัน
ธนสี
เลสเนจังโอ ทาปจาย
โน
จัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง พลัง สัพพพุทธานุภาเว นัสสัม
ปธรร
มานุภาเว นัสสัพพสั งฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง มรัตนังสังฆรัตนังตินัง รัตนานังอนุภาเว นะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัตถวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโสกาสัตุจุปัตถวา อเนกาอันตรายา สิเวนาสันตุจเต จัสสะชยสิทธิทนังลาภังโส ติภาคยังสุขังพลัง
สิริ
อายุจวันโน
จะปัว
วุติจยสวาสตวาสาจะอายุ
จะ
ชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภา
เวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวัน
ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
โส
ติภวันตุเต
ภว
ตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันจ้ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลาย จงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวงจงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนระโสยถา ดุจจันในดิถีที่15คือจันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ